สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเสนอละครสั้นเรื่อง คุณตาหลี่ผู้ขยันนะคะ วันเป็นชีวิตคุณตาคนหนึ่งนะคะ ที่ <laughs> ขยันขันแข็งนะคะ
แต่ไหนที่ไปหรอ
ตอนนั้นนะคะเขายังหนุ่มอยู่นะคะ คุณตาคนนี้ยังหนุ่มนะคะ ถ่ายทอดชีวิตตอนที่คุณตายังหนุ่มนะคะ ทุกคนนะคุณตาก็ มีจักรยานหนึ่งคันนะคะกำลังจะไปสวนนะคะเอาคุณตาทำไมไม่ถีบล่ะคะ
พอดีตังมันนี่ซึ่งรั้วแล้วครับซึ่ง
อ๋อถึงสวนแล้วนะคะ
ซึ่งรั้วแล้วลูกเออ ซึ่งรั้วแล้วตาก็รุนเลยตรงนี้มันคือมันมันที่ลำบาก
พากล้วยไปด้วยนะคะ
ไปกินเตียงไงแต่เดี๋ยวนี้ว่าไปต้มกุ้งพอมกกุ้งไงเนาะ สี่ตัวเนาะ เล่เล่ตัวนี้ผมมีอะไร ตั้งยาตั้งอะไรว่าไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังติดตามชีวิตคุณตาหลีนะคะ เป็นคุณตาที่ขยันนะคะ แต่อันนี้เล่าเรื่องชีวิตคุณตานำแสดงโดยอ่าอาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ
โอ้เปล่าทุก
แสดงเป็น คุณตาหลีนะคะ
เปล่าทุกตังแล้วมามาได้มาขึ้นที่เดียว ตอนกระตุ้นตังเตี้ยแล้ว
มาเล่าเรื่องคุณตานะคะ คุณตาตอนนี้คุณตาก็อายุมากแล้วนะคะ
โอ้ไปย้ายมาแล้วโอ้
แต่ตอนนี้นะคะเรามาดู อาชีวิตคุณตาตอนสมัยหนุ่มๆนะคะ คุณคุณตาก็
ย้ายมาอยู่นะ
จะทำสวนนะคะ อันนี้นะคะ คุณยายก็มาแล้วนะคะ คุณคุณตาหลีก็มีภรรยาหนึ่งคนนะคะ ชื่อว่ายายปลานะคะ ยายปลาก็ขยันนะคะ ตอนนี้ยายปลามาก่อนแล้วนะคะพาจักรยานมาหนึ่งคันนะคะ มาคนละคันค่ะ คุณยายมาถึงก่อนแล้วนะคะ อันนี้เป็นจักรยานของคุณยายนะคะ อันนี้เป็นของคุณยายค่ะ
เดี๋ยวบวยแหวนหน่อยก่อนนะ
โอ้คุณตาพากล้วยมาด้วยนะคะ แล้วคุณตาก็พาจอบพาเสียมมานะคะ วันนี้คุณตาจะทำสวนนะคะ นี่ค่ะ
เปล่าเล่นจังเลย
พากล้วยมาด้วยนะคะ วันนี้ ติดตามชีวิต ละครสั้นนะคะ ขอขอขอกล้วยคุณตากินนิดนึงนะคะ คุณตาขี้หวงไหมคะ โอ้คุณตามีพัดลมด้วยเหรอคะ
นี่ไหว
ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะคะ ตาลีก็
เหนื่อยเลย
หิวแล้วนะคะ วันนี้คุณยายไม่ได้ทำกับข้าวมานะคะ มีกล้วยมาหนึ่งหวีแล้วก็ <laughs> กินข้าวโพดกันนะคะ มื้อเที่ยง วันนี้เราจะหมกไฟกันค่ะ ข้าวโพดหมกไฟเลยนะคะ มีดก็ไม่ได้เอามาแล้วค่ะคุณตา ตาหมกลงไปในไฟแล้วนะคะ <laughs> พาลูกมาด้วยนะคะ ลูกแมวค่ะร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน หมกข้าวโพดกันนะคะ โอ้หมกตั้งเปลือกเลยจะได้หอมๆนะคะ ค่ะน้องทองกินด้วยใช่ไหมคะ น้องทองกินไหมคะ อ่ากินกินกิน